กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุกูสุคนพี่น้องเจ้าค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันเป็นคลิปที่2ของมื้อนี้เนาะเจ้าค่ะ อากาศตอนนี้ก็ครึ้มพี่น้องเจ้าค่ะคือฝนสิตกนี่แหละภาพก็สิมืดๆบ่ชัดปานใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเจ้าค่ะมาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะว่ามื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขามื้อนี้ผู้ข้ากสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกรวยขัน 5พี่น้องเจ้าขาวิธีเฮ็ดกรวยขัน 5แบบง่ายกว่าทุกคลิปที่ผู้ข้าเคยสอนเนาะพี่น้องเจ้าขามาเบิ่งมาชมนำกันเลยเจ้าค่ะคลิปนี้เฮ็ดง่ายเจ้าค่ะและมื้อนี้สิได้ใช้งานจริงเนาะเจ้าค่ะอันดับแรกให้เฮาฉีกใบตองมาพี่น้องเจ้าขาความกว้างของใบตองก็ประมาณฝ่ามือจ้างเลยพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าก็บ่ได้วัดเนาะบ่กว้างส่ำใดเนาะพี่น้องเจ้าขาประมาณฝ่ามือจ้างเจ้าค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพับใบตองลงมาแนวนี้เลยเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขา พับใบตองลงมาแนวนี้เด้อเจ้าค่ะลักษณะของใบตองเวลาพับเนาะเจ้าค่ะ เปลี่ยนฝั่งให้เอาฝั่งแข็งไว้ทางพี่เอาฝั่งปลายใบตองไว้ทางนี้เนาะเจ้าค่ะ นี่พี่น้องพับลงมาให้ได้ลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้เด้อเจ้าค่ะ พอเขาได้ลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าเฮาย้านอันสามเหลี่ยมนี้เปิดเฮากับแม็กก็ได้หรือเฮาสิบ่แม็กก็ได้พี่น้องเจ้าขาเนาะถ้าคนใดเก่งแล้วก็บ่แม็กเนาะเจ้าค่ะนี่ หลังจากนั้นให้เราเริ่มม้วนกล้วยเจ้าค่ะ นี่ม้วนกล้วยจากทางใต้พี่เด้อมาจากต้นพี่น้องเจ้าขา ม้วนมาเลยนี่ส่วนนี้บ่ต้องสนใจเฮาพับไว้อย่างเดียวแล้วก็ม้วนมาแนวนี้เจ้าค่ะ เนาะม้วนเป็นกล้วยมาเลย นี่ นี่ ม้วนเป็นกล้วยมาแนวนี้เจ้าค่ะ นี่ เอา นี่ เห็นบ่พี่น้องเจ้าขา เบิ่งใหม่ช้าๆเจ้าค่ะ ม้วนเป็นกล้วยมาแนวนี้เด้อเจ้าค่ะนี่ นี่ นี่ ม้วนเลย เราก็สิได้กล้วยแบบง่ายๆเจ้าค่ะเห็นบ่ หลังจากนั้นเราก็พับตัวนี้กลับคืนข้างหลังเจ้าค่ะ แล้วก็แม็กเนาะ ที่เหลือบัดนี้พี่น้องเฮาก็ใส่กรรไกรเฮาเจียนออกเจ้าค่ะใบตองก็สิกรอบๆนิดนึงเพราะว่าเป็นใบตองกล้วยน้ำว้าพี่น้องเจ้าขาเนาะและอีกอย่างใบตองถูกฝนก็เลยอยากกรอบแน่ ง่ายบ่เจ้าค่ะกล้วยขัน 5แบบง่ายๆเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขามันอยู่ที่เฮาฉีกใบตองพร้อมพี่น้องถ้าเฮาฉีกใบตองบ่เสมอกันก็เฮ็ดยากนี่พี่น้องเจ้าขาเฮาต้องฉีกใบตองให้เสมอกันเนาะอันนี้ผู้ข้าบ่ได้วัดเจ้าขาลองมึงอีกจักอันพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าก็เห็นมาใน TikTok เนาะพี่น้องเจ้าขา เห็นมาใน TikTok ก็เลยบ่ฮู้เลยก็เฮ็ดเทื่อแรกว่าง่ายซะไม่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดเทื่อแรกคือกันพี่น้อง ออกมากับผลงานก็สิบ่ได้ดี 100% เด้อเจ้าค่ะแต่ก็พยายามเฮ็ดให้มันดี 100% เจ้าค่ะ นี่ นี่พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยเจ้าค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยมนะนี่เด้อเจ้าค่ะ มื้อนี้สิได้ใช้งานจริงพี่น้องก็เลยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดใน TikTok คือง่ายแท้ว่าสิไปเฮ็ดให้ FC เบิ่งก่อนนะว่าซั่น พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วเรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นมาม้วนเป็นกรวยเจ้าค่ะ ม้วนเป็นกรวย มันหลุดอีกแล้ว นี่ แม็กไว้โลด เฮาย้านมันหลุด นี่ แม็กไว้โลดเด้อพี่น้องเด้อ มันจะง่าย หลังจากนั้นก็ม้วนเป็นกรวยจากทางที่มาเจ้าค่ะ นี่ อันนี้นะที่มันเหลือขึ้นมาแนวนี้พี่น้องเจ้าค่ะ เฮาพับลงไปโลดเด้อเจ้าค่ะ นี่ นี่พับลงไปเลยพี่น้องเห็นบ่ หลังจากนั้นเฮาก็มาดัดแปลงบัดนี้กรวยเฮานะ ใบตองบ่เท่ากัน ใบตองน้อย ใบตองใหญ่ มันเหลือแนวนี้เฮาก็ใช้แม็กโลดพี่น้อง แม็ก นี่เฮาพับไปทางหลังก็ได้เวลาแม็ก นี่บ่ต้องให้เห็นแม็กข้างหน้า เห็นแม็กข้างหลังเจ้าค่ะ นี่ เป็นแนวใดเจ้าค่ะพี่น้อง โอ้ย มือกล้องกะสิไปบังกล้อง นี่พี่น้องเจ้าค่ะ เป็นแนวใด งามบ่เจ้าค่ะ กรวยแบบง่ายๆ เจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า เนาะ เป็นกรวยขัน 5 แต่งขัน 5 พี่น้องเจ้าค่ะ แบบง่ายๆ อีหลีเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ ผู้ข้าเกะเทื่อแรกเด้อ อาจกะสิบ่ได้ออกมาสวยเป๊ะปะอลังการเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ นี่ แต่ละอันผู้ข้าเฮ็ด ผู้ข้าก็สิได้แต่งดอกไม้ใส่ มื้อนี้ผู้ข้าสิได้แต่งขัน 5 ก็เลยได้มาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเจ้าค่ะ ผิดพลาดอะไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเจ้าค่ะ ถ้ามาเบิ่งตอนเฮาตบแต่งดอกไม้เลยเจ้าค่ะ ว่าสิสวยส่ำใดเนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะ อันนี้ก็คือกรวยแต่งขัน 5 ของเฮาเนาะ มื้อนี้ผู้ข้าสิได้ใช้เวียกใช้งานเนาะเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมายพี่น้องเจ้าค่ะ ประโยชน์สาระมันหยังก็ได้เนาะเจ้าค่ะ ซ้ำว่ามาเฮ็ดแต่งขัน 5 ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ ตอนนี้ฝนตกแฮงๆ เจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า ขอบอกขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่งคลิปของผู้ข้าเด้อเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้าค่ะ สวัสดีจ้า